ปล่อยห้าจะโดนแล้วว่าซั่น
ครับผม นี่ก็ พี่บ่าวก็ปล่อยไปแล้ว ตอนแรกชุดแรกนะ สูตรคำนวณ
ค่ะ
แล้วก็
อันนี้เป็นฝันเหรอ
วันนั้น ฝันหลังจากที่ว่าไปหนองคายกันมาวันนั้น
อืมที่ไปกับหลวงพี่โต้ง
ใช่ครับผม ก็มาฝันทั้งคืนฝันถึงอยู่แต่ตรงนั้น
ได้แม่รัดนำเด้อ
ฝัน
แม่รัดเอ้ย เต็มอึ้งตึงเลย
เอาโลดเข้ากล้องน้ำกันโลด
ฝัน ฝันทั้งคืนฝัน ฝันอยู่แต่ตรงนั้น ฝันเกี่ยวกับปู่ไอ้ภูมิพญานาคปู่ตรงนั้นน่ะ เพื่อนได้เรียกว่าปู่หนองลง ลอฮอลง
รอลิงงองู
ลอ ครับผม ปู่หนองลงมันปู่ทำไม
โอ้ย ไปกษัตริย์ใส่หนองลงพุ่นแหล้ว
หนองหนองดึกดำบรรพ์น่ะ
ค่ะ
ตอนแรกผมก็เขียนว่าหนองโร
ใส่สระโอ
ใช่ แต่ไม่ต้องผมถาม คือชื่ออะไร ปู่บอกไม่ต้องบอกชื่อว่าชื่ออะไร ให้ลงว่าปู่หนองลง
หนองลง
ให้เรียกว่าปู่น้องลง
ให้เรียกว่าปู่หนองลง
เออ
ฝัน ผมฝันคือนั้นฝัน ฝันพูดแล้วยังขนลุก
ฝันว่าจังไหนค่ะ
อืม
ฝันว่า กูสิให้พวกมึง คือสิให้สร้างเลย สร้างโบสถ์บอกว่าโบสถ์จะเอาแบบนี้ กำแพงวัดเอาแบบนี้ มันอยู่ในหัวผมเลยว่าสีอะไรเป็นยังไงหมดเลย
อืม
แต่ถ้าพวกมึงถ้าจะบูชากูต้องเอาพญานาคตัวแบบนี้เก้าเศียรลักษณะแบบนี้ ผมยังจำได้เลยเนี่ยผม แล้วผมก็ยังพูดอยู่กับเจดำว่า ถ้าผมถูกงวดเนี้ย ตัวที่ปู่ให้ผมอะที่ให้เจดำมา แล้วผมก็จะไปซื้อตัวเนี้ยไปตั้งไว้ที่วัดนั้นแหละเป็นจำลองให้เขา
ครับ
บูชาเพราะผมก็ขอไว้แล้ว
ครับ
ผมก็จะไปอีกแล้วก็งานบวงสรวงถ้าหลวงพี่โต้งไปบวงสรวงอีกก็จะให้เจดำถูกตัวเนี้ยจะให้เจดำไปรำ
อืม
ถวายให้ในวันบวงสรวง
ถ้าถูกจังเสเจดำล่ำ
แมน
ถ้าบ่ถูกบ่ให้ล่ำ
บอกให้รำ
อืม
ถ้าไม่ออกอยู่ในนั้นนะที่บอกวันนั้นน่ะที่เราไปด้วยกัน
อืม ครับ
แต่ตัวที่ผมเน้นคือตัวนี้
อืม
เพราะว่าผมไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เยอะแล้ว
ครับ
อ๋อพี่บ่าวสั่งมาเพียบเลย
สั่งมาเพียบแล้ว
อือฮึแต่ว่าที่ปู่มาเข้าฝัน พี่บ่าว ปู่บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องถามว่าชื่ออะไรแต่ว่าปู่มาจากหนองลง
ไม่ต้องถามว่าชื่ออะไร มาจากหนองลงให้เรียก
เพราะว่า หนองนั้นน่ะเขาเรียกหนองลงใช่ไหมพี่
ใช่ เพราะว่ากูถึงจะเราก็ถามว่าเป็นปู่เป็นใครบอกกูคือคุมหมู่พญานาคอยู่ในนั้น บอกกูคุมหมดในเนี้ย
ค่ะ
อืม
เขาแกบอกในนั้นในความฝันแล้วก็บอกว่าตัวนี้แหละ ให้ซื้อตัวนี้บอกนั้น แล้วก็พา
คือว่าปู่ปู่หนองลงนี่ พาพี่บ่าวลงไป
ใช่ ผมตื่นขึ้นมาผมยังบอกเจ๊ดำว่าพาผมลงไปดูเลยสมบัติมีเยอะแยะเลยในถ้ำใต้น้ำนั่นนะพาไปดูสมบัติเรียบร้อยเนี่ยบอกเนี่ยถ้ากูจะสร้างกูสร้างให้หรูอลังการเลยบอกในความฝันนั้นนะ
โอ้ย
ค่ะ
เป็นโบสถ์สีอะไรโบสถ์จะทำแบบนี้กนกยังไง มันผมมันอยู่ในหัวผมเลยมันผมจะไปเขียนวาดให้เขาดูเลยว่าเขาอยากได้แบบนี้แต่ต้องทำเขาไว้ถูกพิธีแล้วก็บอกผมทิ้งท้ายว่าต่อให้ถ้าปู่ไม่ให้ถ้ากูไม่ให้ต่อให้เอาพระเกจิดังระดับไหนไปกูก็ไม่ให้ว่า
อืม
แต่ถ้าจะให้ก็คือใครก็ได้เดี๋ยวจะให้
อืม
จะให้สร้างเลยจะสร้างนะสร้าง
เพิ่นบอก
ครับผม
เพิ่นพาพี่บ่าวลงไปในหนองเลย
ลงไปในหนองมีสมบัติเยอะแยะเลยเต็มไปหมดพญานาคเป็นร้อยเลยคือถ้าขวัญแบบนี้นะ
อืม
ความรู้สึกผมก็คือว่าก่อนโน้นที่ผม
ที่เข้าบนล่าง
ที่ก้าวบนล่างคือผมฝันเห็นพญานาคแบบนี้ถ้าผมเห็นพญานาค
ลงไปในบาดาลเนาะ
อืม
ใช่แต่ผมถูกทุกรอบเลยถ้าผมฝันเห็นพญานาค
ข้างล่าง
ค่ะ
เลขล่าง
มันเป็นความเชื่อนะของแต่ละคน
ครับ
ใช่
ค่ะ
แต่ผมมันเน้นหนักเลยตัวนี้พิเศษเลยผมให้ห้าดาวเลยตัวเนี้ย
โอ
อื้ ม
เพราะว่าหยิบจับลอตเตอรี่มันเยอะแล้ว
ค่ะ แต่ว่าปู่ได้บอกเป็นตัวไหมคะพี่บ่าว
เขาบอกว่ามันอยู่ในนั้นแหละอยู่ที่กูบอกไปแล้วนั่นแหละ
อ๋อ คือในนั้นเนี่ย ถ้าเพราะว่าวันนั้นมีหลวงพี่โต้งที่ไปนั่งทำพิธีเนาะ
ใช่ครับผม
มันจะมีหลวงพี่โต้งเขียนให้เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสาม
กับสี่สอง
สี่สองแล้วสี่สองนั่นแหละครับสี่สองนั่นปู่บอกให้ขึ้นให้ลงเอา
อ๋อ เดี๋ยวเอาเอาเอาอันนี้เอาที่หลวงพี่โต้งเขียนให้ก่อนเนาะ
อืม
อันนี้คือให้ให้
ใช่
เอฟ ซี ดูจะได้เข้าใจเนาะ เพราะ
ใช่อันนี้ที่อันนี้ที่หลวงพี่โต้งไปทำพิธีวันนั้น
ค่ะ
ครับ
คือชุดนี้
แต่ปู่บอกแต่ว่ามันอยู่ในนี้ใช่ไหมพี่
มันอยู่ในนี้
แต่ปู่ไม่ได้บอกพี่บ่าวว่าตัวนี้นะ
ตัวไหน ครับไม่ได้บอกมันอยู่ในนี้
อืมมันอยู่ในนี้
แต่ให้ตัวเนี้ย
ผ่านมาทางนี้หน่อยพี่
ตัวเนี้ยให้ขึ้นเอา
ปู่บอก
ตัวเนี้ยให้เน้นว่าขึ้น
อืม
สี่
ขึ้นกับสี่สามท่อนตัว
ตัวเนี้ย สี่สองขึ้นก็ต้องเป็นสี่สาม
อืม
อืมที่สาม
ค่ะ
มันก็มีตัวเลขถ้าถ้าเรา
ที่สี่
ใช่
จับใส่ไขว้ไขว้เอา
ไขว้
ถ้าก็ถ้า
ไขว้เอา
จับไขว้
ถ้าเราไฟเอามันก็มีหมดใช่
เลขในหาตัวนี้เนาะ
เลขในห้าตัวเนี้ยให้เอฟ
เพราะว่า
ซี จับเอาแต่แต่ที่ในความฝันผมอะตัวเนี้ยให้ขึ้นเอา
เพราะว่าปู่บอกอยู่ ปู่บอก
ครับผม
อืมให้ขึ้นเลขสอง
ใช่
เป็นเอาไป
ขึ้นสองก็จะไปเป็นสามท่อนตัวเนาะ
ใช่
เอาที่ว่าอาบ่าวใต้ซื้อลอตเตอรี่สั่งลอตเตอรี่ไว้
อืม
ใช่ตัวนี้ที่เอาให้แม่ดูเมื่อตะกี้นะตัวนี้แหละผมสั่งลอต
นะ ตัวตัวนี้บอก
ตัวตัวนี้แหละขึ้นแต่ว่าขึ้นนะ
อ๋อ
ผมสั่งลอตเตอรี่ไว้เยอะแล้ว
ค่ะ
สี่สองขึ้นไปก็เป็นสี่สาม
ครับผม
แต่ก็ตรงกับเจ๊ดำเนาะที่วันนั้นปู่มาเทียมร่างเนาะ
ใช่ ใช่
เป็นที่เจ๊ดำเขียนให้เป็นตัวไหนพี่บ่าว
เจ๊ดำเขียนให้
ค่ะที่
นี่นะ
ที่ปู่มาสื่อผ่านเจ๊ดำเนาะ
นี่ที่ปู่สื่อผ่านเจ๊ดำว่าอยากได้รูปปั้นแบบนี้ก็คือตัว
แม่น
อืมอืม
นี้
อืม
นะมันก็เหมือนตรงกันหมดเลย
เลขขนาดที่ใหญ่เลย
ครับผม
อืม
เพราะว่าหลวงพี่โต้งก็เขียนให้มันก็มีตัวเลข
ใช่ครับผม
สี่สามถ้าจับไขว้กัน
ใช่
ตัวนี้เหรอคะพี่บ่าวที่พี่บ่าวสั่งมา
ใช่ตัวนี้แหละ
เน้นสุดคือตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้เน้นสุดคือตัวนี้
อ่า
แต่ว่าก็อย่าลืมเลขห้าตัวเนาะ
ใช่
ใช่
เพราะว่าเพื่อนบอกว่าอยู่ในนั้น
ครับผม อยู่ในนี้แกปู่บอกว่าตอนแรกแกจะไม่ให้นะ แต่แกบอกแกจะสร้างปาฏิหาริย์คือจะสร้างให้จะสร้างปาฏิหาริย์ให้คนแถวนั้นเห็น
อืม
ในในฝันผมอะจะสร้างปาฏิหาริย์ให้คนแถวนั้นเห็น
แกบอก ค่ะ
จะได้ศรัทธาปู่เพราะคนแถวนั้นน่ะเขาเขาเขาไม่ศรัทธา
ค่ะ
อืม
ค่ะ อืม อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
เป็นคนใช่ครับผมแต่
ก็จะมีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อ
ตอนแรกผมก็เป็นคนไม่เชื่อเรื่องแบบนี้นะ แต่ผม
โอ้ยบ่าวใต้ถ้าเรายังได้มาเสียเรื่องพญานาคเนาะเรามาแต่พูดแต่ใต้พุ่น
มาเจอกับตัวเองผมเชื่อ
เขาก็พูดยักษ์เขาจะใส่พูดจัก
ที่แรกบ่เว้าเรื่องพญานาคเราบ่เสียเลยเด้อพี่น้อง บัดคู่มือนี่ถูกเรียกดูถูกน้ำพญานาคเสียเลยแม่นบ่ครับ
ใช่ ใช่ใช่ ถ้าผมฝันเห็นพญานาคนะ
นั่น
ลัทธิใครลัทธิมัน แต่ถ้าผมฝันเห็นพญานาค
ครับ
เมื่อไรผมถูกทุกครั้ง
นั่น
ว่าเจ็ดห้าแปดห้าเนาะ
เจ็ดห้าแปดห้า แล้วก่อนหน้านั้นที่ว่าผมไม่ได้ออกช่องถามเจดำได้
จ้ะ
ผมบอกว่าเมื่อคืนฝันเห็นพญานาค รุ่งเช้า วันเลขออกถูกเฉย
นั่น
อืม แสดง
สามตัวตรงด้วย
พี่บ่าวก็เลยเริ่มเชื่อพญานาคขึ้นมา
ครับผม ครับ
แล้วเมื่อคืนนี้ก็มาฝันอีกเนาะ
ขวัญอีก
หลังจากกลับจากวัด
วัดวัดอะไรนะ
วัด วัด
หนองลง
วัดสารวันนิมิตร
สารวันนิมิต
ค่ะ
อยู่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่หนองคายครับผม
พี่เบา ครับ
หนองคาย
ก็ผมยังพูดกับเจ๊ดำอยู่ว่า ถ้าออกเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปพาเจ๊ดำไปรำ สมมติถ้าเขาไม่
เดี๋ยวฉันไม่เล่า
เขาไม่บวงสรวงไม่อะไรแล้ว
พี่บ่าวจะรำไหม
เราก็จะ จะให้เจ๊ดำรำ ก็จะพาเจ๊ดำไปรำ แล้วก็เนี่ยจะโทรตามทุกคนเลยไป
ไปล่ำไม่ได้เท่า เขาก็ไปล่ำไม่ได้เท่า
ครับ
เออ
ไปรำถวายปู่
ครับ
เจ๊บอยอยากไปรำด้วย
มันเป็นล่ำไม่มีดอกก็ยังไป
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปด้วย
ค่ะ
ถ้าไปแล้วผัวไปฟ้อน เดี๋ยว
ขอดูชุดเต็มหน่อยพี่
อ่ะ เดี๋ยวขอชุดที่พี่บ่าวปล่อย
ขอชุด
ปล่อยนี่ครับผม
อันนี้เป็นของพี่บ่าวใช่ไหม
ใช่ นี่มันชุด
ที่ว่าฝันเหรอ
นี่บ่ชุดที่พี่บ่าวจัดเต็มไว้แล้วนะ
ชุดชุด
ครับผมชุดนี้
ชุดนี้ก็มีสามแปด
อันนี้เป็นจะเป็นสูตรคำนวณใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
ข้างบนจะเป็นสูตรคำนวณเด็กที่ข้างล่างที่วงกลมที่ให้ห้าดาวนั่นคือที่ฝันที่ปู่มาบอก
บ่าว อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
ครับ
สามแปดก็มีนะครับ
เออแต่ว่าสามแปดนะก็ตรงกับเลขของพี่โต้ง
ครับ
ใช่อยู่ในนั้น
นะพี่บ่าว
อยู่ในนั้น
หมดเลย
อืม
สามแปดสี่สาม
เก้าหนึ่งหกนั่นจำได้ไหมที่น้องอั้นฝันอยู่ในวัดน่ะ
เออ
ใช่ มันอยู่ในนั้นหมดเลืย
อ ม มันก็ตัวเลขอยู่ในนั้นหมดเลยเนาะ
นี่นะครับผม ที่น้องอั้นบอกว่ามีนอนอยู่แล้วตื่นขึ้นมาว่าเขามาเขียนให้
ค่ะ
อืม
ก็ไม่แน่อาจจะเชื่อมโยงเนาะพี่บ่าวเนาะอยู่ในนี้แหละ
ใช่ แต่ผมก็ยังพูดกับเจ๊ดำว่าเดี๋ยว
ก็บ่แน่เด้อค่ะ
ถ้าเราออกตัวเนี้ย ตัวนี้ ตัวนี้
แต่ว่า
ออกอยู่กับที่ว่าอยู่ในนั้นแหละทั้งหมด
ค่ะ
อืมอืม
ถ้าออกก็จะโทรนัดกันแล้วก็จะไปกัน ถ้าเขาไม่ไปบวงสรวงไม่ไปอะไรนะ
ก็เราพี่บ่าวจะไปทำเล็กๆให้ใช่ไหมคะ
ใช่ทำเล็กๆให้จะไปรำให้เจดำรำถวายให้
ขอให้อยู่ในในชุดนั้นเนาะ
ครับผม
เน้นแต่เมียรำอย่างเดียวเลยเนาะ
จะมีล่ำเนาะ
<laughs>
ว่าของมาถวายเพิ่นติ
ฮะ
แมน เอา
ของถวายตัว
ถวายด้วย
ถ้า แต่ถ้าออกตัวนี้นะ อาจจะได้เห็น
อืม
พญานาคอาจจะเอาไปให้ ให้คนกราบไหว้บูชาเขาจะได้ คือนับถือปู่
ครับ
ค่ะ
ให้มีความเชื่อ
แต่ว่าเน้นก็
ให้มีความเชื่อ
ที่ที่บอกว่าออกที่สาม
คือสี่สามสามสี่
ใช่ สี่สามสามสี่ กลับเอานะครับผม คือก็เหมือนที่เราไป เขาบอกว่าถ้าไม่กลับก็ตับแตกนะครับผม
ครับ
นัดบอกเล่าเนี่ย
<laughs>
ว่าจะบ่เข้าใจ
กลับก็ตับแตก
หรือ
อันนี้เป็นตัวเลขของพี่บ่าวชุดเต็มแต่ว่าให้ห้าดาวก็คือสี่สามสามสี่เป็นความฝัน
ครับผม
ที่ปล่อยก่อนหน้านี้ก็คือเก้าหนึ่งหกกับสามแปดเป็นสูตรคำนวณ
ใช่ เป็นสูตรคำนวณแต่มันก็ไปตรงอยู่กับ
ค่ะ
ในนั้นอีก
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแนวทาง
แคปหน้าจอค่ะ
นะบอกมาเรา
นะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ
คนลุกเนาะ
คนกิ้งลุก
ค่อยจะไปเบิ้งเลยครับค่อยไปเบิ้งเจ้ดำล่ำ
ที่หนองลง
อืมที่หนองลงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ วัด
บ้านโคกกองบ้านโคกกอง
อ่าวัดสารวันนิมิตรนะครับ
แต่ว่าเมื่อนั้นก็ ที่หลวงพี่โต้งให้มากก็แตกฮานอยเลยเด้นอย วี ไอพี
อืม
เลยเจ็ดแปดแปดเจ็ด
บ่
แม่นค่ะ
อืม
นะครบแล้วเนาะ
สาม
ค่ะ
สามแปดกับไข่ในหันเนาะเลขห้าตัว
อืม
แม่น เป็นเลขห้าตัวก็จับไปจับมาเอาเนาะ
เพิ่นก็ให้
อืม
เจ็ดแปดสามเด้เลขเพิ่นให้
แต่ว่าอั่นผู้ฝันก็ฝันคักคัก อั่น ลุกขึ้นมาเว้าสั่นโดด ๆ อยู่
อืม
ตอนตื่นใหม่ๆ
เออ ว่าเพิ่นจับลงไปว่าซั้น
โอ้ย
พาลงไปเลย พาลงไปในหนองนั้นในใต้นั้นเป็นวัง
โอ้เป็นตาย้านแต่ใครตัวเจ้าได้ขึ้นมาอยู่
เออ
แมน ผมก็ผมผมบอกทำไมมันมาขวัญอยู่ถึงถึง
เออเนาะ
เวลา
แทนที่
ถึง
มาไม่
เจ๊ดำจะเป็นคนฝันเนาะ
ตรงนั้น เออ แทนที่เป็นเจดำ
ว่าเพิ่น เพิ่นให้เจ๊ดำเห็นแล้วเด้
เออ แม่น
ย่านย่าน
ย้านไอ้บ่าวบ่เชื่อ
เรา
ย้านไอ้บ่าวบ่พาไปอีก
นี่แม่ ย่านเราบ่เชื่อ
แม่น จังได๋
เพราะเราเป็น
<chuckles>
กูก็สิให้ผัวมันนี่ละเบิ่งสิว่าดิเนาะ
คนใต้นะ
เพราะว่าเพิ่นให้เจ๊
แม่นค่ะ
เอาผัวมันนี่ลง
ดำแล้ว
ใช่ครับผม
ไปสิว่าได้บ่ปู่ก็ได้ ตัวเลขตัวเลขนะครับ ผม ตามนี้นะครับถ่ายคลิปแล้วนะครับบ่าวใต้สาวดำนะครับเพิ่นเป็น
ถ่ายคลิป
ตอนแรกผมไม่เชื่อหรอกเรื่องพญานาคเนี่ยผม
ครับ
มาเจอ มาเจอกับตัวเองนี่แหละ
อืมได้เสียเลย
หลายรอบ เลยเชื่อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
ร้ายเมียเดะมื้อนั้นน่ะ เอาอีกแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องมาว่าซั้นว่า เพิ่นก็สิว่า หือ หือ สิสูน
เออใช่
อืม
เออเนาะ
ใช่เห็นอยู่เห็นหน้าเราอยู่เราสิ
อืม
อืมเราบ่พอใจ
ให้เนี่ย
<laughs>
ผู้ใดสิอยากเป็นเตี้ย
อ่าขอบคุณ
เออ เอา เอาต่ำลงสักนิดหนึ่ง
บ่าวใต้นะครับขอบคุณคร
โอ้เพิ่นได้มาเข้าฝันพี่บ่า
เออ
ับ
วเอง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะเจ๊ดำเป็นยังมันคือมาเข้าฝันพี่บ่าวเพราะว่าตอนนั้นพี่บ่าวสิให้เจ้า